vnu Asia Pacific ร่วมกับ วี เอ็น ยู ยุโรปนะคะจัดงานประกาศความพร้อมในการจัดงาน วิฟ เอเชีย สุดยอดงานแสดงสินค้าและเทคโนโลยีสำหรับอุตสาหกรรมปศุสัตว์ครบวงจร ตั้งแต่อาหารสัตว์สู่อาหารเพื่อการบริโภคครั้งที่ สิบเจ็ด พร้อมด้วยการจัดงาน มีท โปร เอเชีย งานแสดงเทคโนโลยีด้านกระบวนการผลิตนะคะการแปรรูปการขนส่ง ระบบควบคุมความเย็นและบรรจุภัณฑ์เพื่อเชื่อมโยงธุรกิจปศุสัตว์จากฟาร์มถึงมือผู้บริโภคและพิเศษสุดนะคะกับการเปิดตัวงานใหม่ล่าสุดฮานเอเชียนะคะที่เน้นสินค้าและเทคโนโลยีด้านการเกษตร ต่อยอดความสำเร็จของฮอร์ติเอเชียในอดีต โดยทั้ง สาม งานแสดงสินค้านี้นะคะจะจัดขึ้นพร้อมกันอย่างยิ่งใหญ่ในระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคมนี้นะคะณ Impact เมืองทองธานีกรุงเทพ โดยครอบคลุมพื้นที่การจัดงานนะคะทั้ง Challenger หนึ่งถึงสาม และ Exhibition Hall ห้าถึงเจ็ด โดยรวมพื้นที่การจัดงานกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ตารางเมตร ซึ่งถือเป็นงานแสดงสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียสำหรับอุตสาหกรรมปศุสัตว์สัตว์น้ำการเกษตรและการแปรรูปอาหาร โดยคาดการณ์นะคะมีผู้เข้าร่วมชมงานและนักลงทุนกว่า ห้าหมื่น รายจากทั่วโลก ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพในฐานะศูนย์กลางธุรกิจและเครือข่ายในระดับนานาชาติ โดยได้มีการจัดงานแถลงข่าวนะคะไปเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา ณ ชั้นหนึ่งศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้จัดให้มีการเสวนาทิศทางและแนวโน้มภาคธุรกิจในแนวคิดนะคะการฟื้นฟูภาคการเกษตรและการจัดการโรคอุบัติใหม่ในทุกอุตสาหกรรมโดยผู้นำภาคการเกษตรนะคะปศุสัตว์และเทคโนโลยีภายในงานนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะ การจัดงานแถลงข่าวงาน วิฟ เอเชีย meat pro asia และ horti agri next asia ในวันนี้นะคะ ก็เป็นการที่จะบอกเล่ากับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการชาวไทยผู้ที่สนใจนะคะ ว่าเราจะจัดงานนี้นะคะ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ณ เอ่อ Impact นะคะ Challenger หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ Hall ห้า หก เจ็ด ค่ะ โดยงานนี้เนี่ย เอ่อ เป็นงานระดับโลกที่มาจัดในเมืองไทยทุกๆ สอง ปีนะคะ เราจะจัดเป็นปีที่ สามสิบสอง แล้วค่ะ หรือว่าครั้งที่ สิบเจ็ด นะคะ แต่ว่าความพิเศษก็คือปีนี้เรารวม สาม งานเข้ามาด้วยกันนะคะ แล้วก็จะทำให้เราเป็นงานที่สมบูรณ์นะคะ ตั้งแต่เกษตร ปศุสัตว์ แล้วก็อาหารค่ะเอ่อ เราจัดงานที่ Impact อันนี้จะเป็นปีที่สองค่ะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันพิเศษตรงที่เราจะจัดงานทั้งสองด้านของ Impact เลย จากเดิมที่เราจัดที่ Challenger อะค่ะ ปีนี้เราขยายนะคะ มีโปรไฟล์ที่จะจัดงานฝั่งตรงข้ามด้วย โดยในฝั่งตรงข้ามอะค่ะ เราจะเน้นเรื่อง Feed Technology นะคะ Seed นะคะ แล้วก็เรื่องของการเกษตรเทคโนโลยีต่างๆค่ะ